เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อไหร่จะประกาศสักทีว่ามีผู้เสียชีวิตของสมาคมฌกสอสมกี่คน และจะประชุมวันไหน สวัสดีค่ะ พบกับป้าปออีกครั้งนะคะ วันนี้ป้าปอก็จะมาแจ้งให้ทุกท่านได้ทราบนะคะว่าสมาคมฌกสอสมจะประชุมประจำเดือนทุกต้นเดือนค่ะ เดือนนี้ประชุมวันไหนและเมื่อไหร่เราจะได้ทราบสักทีว่าจะหักเท่าไหร่มีคนเสียชีวิตกี่คนในเดือนธันวาคมนี้นะคะ อ่าป้าปอพอจะรู้นิดนึงนะคะ ก็คือมีการประชุมวันที่ ห้า วันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ แต่ว่าประชุมแล้วณวันประชุมท่านก็ไม่ได้แจ้งให้เราทราบนะคะ ท่านจะต้องรอให้ตรวจสอบข้อมูลให้แม่นยำก่อน ทางสมาคมถึงจะแจ้งให้เราทราบอีกทีนึงนะคะ คาดว่าไม่วันที่ หก ก็วันที่ เจ็ด หรือวันที่ แปด เนี่ยค่ะ น่าจะทราบว่าจำนวนผู้เสียชีวิตมีเท่าไหร่นะคะ ยังไงก็รอลุ้นต่อไปนะคะ ยังไงป้าปอก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนที่เป็นสมาชิกฌกสอสมค่ะ ป้าปอก็เป็นหนึ่งในสมาชิกเหมือนกันนะคะ คอยติดตามข่าวเหมือนกันค่ะ เดือนนี้ประชุม สอง วันนะคะ ห้า กับ หก ดูเหมือนจะประชุมนอกสถานที่ด้วยค่ะ คอยติดตามข่าวต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ป้าปอก็มาแจ้งข้อมูลเบื้องต้นเท่านี้ค่ะ จะได้ไม่ถามกันบ่อยๆนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ